สวัสดีวันจันทร์ครับ
แฟนนางงามตื่นเต้นคณะกรรมการคัดเลือก หนึ่งร้อย สาวงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ สุดเข้มข้น มารีเบอร์เนอร์เปิดใจน้ำตาคลอยุติสัมพันธ์กันนภัทรยันสาเหตุเลิกกันไม่เกี่ยวกับมือที่ สาม ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
น้ำยาบ้วนปากออโรบี ฟันดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ยิ้มอย่างไรก็ไม่พลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับ อูเอมมาแล้วแหมวันนี้เราสองคนมากันในรูปแบบของความลายคนละแบบ
ถูกต้องนะคะ
คนหนึ่งก็ลายดอกนะ ออกสีเหลืองๆทองๆด้วยเหมือนกัน
ของของเอ็มใช่ไหม
ใช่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 
ของพี่อูเป็นลายเสือ
ครับผม
ถูกต้องก็ขอวันนี้ขอให้วันจันทร์นะคะเป็นวันที่ดีของทุกคนละกัน เริ่มกันที่
อ่าตอนนี้ไม่ทันแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยู่บนท้องถนนตอนนี้บอกเลยว่าเดือดมากจริงๆนะครับ
อ่ะ
เพราะฉะนั้น
เรื่องวันที่ข่าวแรกดีกว่าค่ะพี่อู๋เรื่องของ
ไป
Miss Universe นะคะ Miss Thailand Universe สองพันยี่สิบตอนนี้เขาเริ่มเฟ้นหาและสาวงามตามคอนเซปต์เลยของปีนี้
อืม ฮะ สรุปเป็นไงเราไปไหม
ตัวจริงไปแล้วไม่ได้
อายุเกินเขาไล่กลับมา
ใช่เขาไล่กลับมาจัดรายการ
ครับผม
<laughs> คอนเซ็ปต์ในปีนี้นะคะ ตัวจริงแห่งจักรวาลนั่นเอง Real You Real Universe นะคะ โดยคณะกรรมการค่ะ คัดเลือกใบสมัครจากการยื่นสมัครทาง online ค่ะแล้วก็ที่เดินทางมายื่นเอกสารการสมัครด้วยตัวเองนะคะ
ฮะ
ซึ่งในปีนี้ค่ะมีคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ มาร่วมคัดเลือกเนี่ยถึง สิบสอง คนเขาบอกเอาจริงเอาจังแน่นอนนะคะ
ครับผม
แล้วก็กฎกติกาปีนี้คือ ผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติเหมาะสมตามที่กองประกวดกำหนดนะคะ แล้วก็ฉายแววอย่างที่เอ็มบอกไป Real You Real Universe ตัวจริงแห่งจักรวาลนะคะ
ครับ โหนี่ดูจากคลิปแล้วเนี่ยเขาทำงานกันเครียดเหมือนกันนะเขาก็เลือกกันยากนะว่าแบบเออใครจะเข้ารอบอะไรยังไงในรอบแรก
อืม ใช่ค่ะ มันมีหลายสิ่งประกอบกันเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่แค่หาที่หนึ่งของประเทศไทย
อืม ฮะดูสิ ครับ
แต่เรานะคะอยากจะเดินหน้าคว้ามงสามบนเวที
อ่า
Miss Universe นั่นเองค่ะ และสำหรับผู้ที่ได้รับคัดเลือกนะคะ เป็น หนึ่งร้อย สาวงามจะได้เผยโฉมค่ะ ผ่าน Ranking Board ที่จะถูกจัดแสดงในรูปแบบนิทรรศการสาวงาม
ครับ
หรือว่าเรียกว่า Beauty Exhibition นะคะ ในวันที่ หนึ่ง กันยายน ซึ่งปีนี้บอกเลยว่าความพิเศษมากมาย เป็นครั้งแรกค่ะสำหรับการประกาศผลคะแนนนะคะ ที่ให้แฟนนางงามติดตามชมภาพสุด Exclusive และร่วมลุ้นผ่านระบบโหวตด้วยซึ่งเราสามารถโหวตกันได้นะคะ
อืม
ในรอบออดิชั่น ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง แปด กันยายนนะคะ รวมถึงเปิดรอบโหวตสำหรับรางวัล Golden Tiara นี่คือรางวัลมหาชนจริงๆนะคะ
ฮะ
หนึ่ง รางวัลค่ะ
อืม
กระแสก็โอ้โหแบบรุนแรงมากนะครับ ก็ คนให้ความสนใจเยอะมากจากการที่ มีตัวเต็งต่างๆ แล้วก็มีสาวงามแบบม้ามืดมาด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ทำให้กระแสเนี่ยในโลกโซเชียล ก็รุนแรงสุดๆ
มีความร้อนแรงมากเดิมทีเนี่ยคือสำหรับพี่ปุ้ยนะคะ ตัวเต็งหรือว่ามือเก่าๆเนี่ยพี่ปุ้ยไม่ห่วง เพราะว่าน้องๆเก่งมากเก่งทุกคน ปีนี้ก็เก่งกว่าปีที่ผ่านๆมา เพราะว่ามีการไปเตรียมความพร้อมแล้วก็ อุด เรียกว่าอุดรอยรั่วที่ตัวเองมีอ่ะ ก็อันนี้ไม่ห่วงเลย แต่ที่พี่ปลื้มใจพี่กับพี่ณะเนี่ยโอ้ชอบมากเลยคือ น้องๆหน้าใหม่ค่ะ หน้าใหม่ที่มาพร้อมกับความกล้าและมาพร้อมกับหัวใจโอ้พี่ณะนี่เชียร์มากเพราะว่าเด็กพวกนี้บางคนเข้ามาแบบว่า ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งครับ คือคือมาแบบมาแบบครั้งแรกในชีวิตแล้วก็
เรียว เออนั่งมอเตอร์ไซค์มาพี่น่าสงสารมาก
มาแบบ <laughs> สงสารแล้วก็สะพายเป้ขึ้นมาซึ่งทุกคนเนี่ยอ่าพยายามก้าวข้ามผ่านอ่าจุดที่เคยบล็อกตัวเองเอาไว้
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่เราภูมิใจเนาะแล้วก็พอเราเขาก้าวข้ามผ่านไปแล้วไม่ใช่แค่เวทีประกวดนั่นหมายความว่า
ต้องบอกเลยว่าเป็นเวทีระดับประเทศแล้วก็หลายคนจับตามองอยู่นะคะ
เออ ครับ ใช่
แล้วก็แฟนๆนางงามเนี่ยเปลี่ยนช่องไม่ได้เลย ต้องติดอยู่ที่ช่องของเราตามติดเลย
ครับ
เพราะว่าเราถ่ายทอดสดเหมือนเดิมค่ะ
ถูก ครับผม Real You นั่นเองนะฮะใครที่รู้สึกว่าตอนนี้หน้ายังไม่เรียวก็ไปอัดสักร้อยยู
ค่ะ ไม่ใช่คนละแบบกัน real you แบบว่าตัวจริง
อ่าเขาดูจากภายใน
อ่าเป็นตัวตน
character ของเรา
ไม่ใช่ใบหน้าเรียวค่ะพี่อู
ครับผม <laughs> อ่ะไปดูกันที่เรื่องราวของสาวมารีเบอร์เนอร์ซะหน่อยนะครับคู่นี้ก็ทำเอาหลายคนลุ้นเหมือนกันว่าอ่ะยังไงเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกกัน
<laughs> อืม ค่ะ
ล่าสุดนี้ออกมาพูดถึงแล้วนะฮะสำหรับสาวมารีนะฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มกันนภัทรไปแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อ่ะเขาดูจะมีการแต่งเพลงง้อกันด้วยใช่ไหม
คือก็เลิกรักเลิกหลายรอบจนล่าสุดที่ฝ่ายหญิงออกมาประกาศชัดเจนว่า
อืม ใช่
move on
ครับ
แต่พอต้องให้สัมภาษณ์อะพี่หู
เออ
ความรู้สึกข้างในมันก็ยังคงไม่โอเค ก็มีเห็นมีน้ำตาซึมเหมือนกัน
ถูกต้องนะฮะ คือน้องมารีก็บอกว่าการที่อีกฝ่ายหนึ่งพยายามมากไปเนี่ยมันก็ทำให้ไปต่อไม่ไหวเหมือนกันนะครับ รับว่าที่ผ่านมาเห็นความพยายามของฝ่ายชายเหมือนกันนะ แต่ด้วยเหตุผลบางประการทำให้เรื่องนี้ไม่สามารถยอมกันได้จริงๆนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องมือที่สามเนี่ยเธอยืนยันว่าไม่มีแน่นอน
ค่ะ
จากตอนนี้สภาพจิตใจเธอเองก็ดีขึ้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่ยังเอ่อเขาเรียกว่ายังไม่สามารถเจอหน้าฝ่ายชายได้นะครับ ก็คือแผลมันยังสดอยู่นั่นเองนะครับอ่ะฟังเสียงมารีกันสักหน่อย
ใช้เวลา ค่ะ
คือหนูว่าความรักมันก็เหมือนมันก็ต้องสู้ด้วยกันสองฝ่าย แต่ว่า ปัจจัย รอบตัวของแต่ละคนหรือว่าเงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนี่คือแล้วจริงๆ
เรา move on แล้วใช่ไหม
นี่คือแล้วจริงๆแค่แบบเหมือนตื่นเต้นแล้วก็ คือแบบถ้ามือที่สามผู้หญิงคนอื่นอะไรคือไม่มีแน่นอน คือมันเราก็เราก็เชื่อเชื่อว่าระหว่างที่คบเราคือแบบ เขาทำตัวดีมากเรื่องนี้แต่คือแค่แบบ คือมันจะเรียก มันไม่มีใครผิดหรอก แต่คือแค่คนเราเหมือนโตมาไม่เหมือนกัน โตมาไม่เหมือนกันแล้ว
ก็ความคิดคนละแบบ
ความคิดมุมมอง ความรับผิดชอบที่ต้องดูแลก็ไม่เหมือนกัน คือเราก็มองว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่แย่หรือเป็นบทเรียนที่โหเราแบบต้องแบบ แต่ก็แค่รู้สึกว่ามันอาจจะ คือในส่วนที่เรา เราทุ่มเทบางทีวิธีการทุ่มเทของเรามันอาจจะ มากเกินหรือแบบเร็วเกินหรือ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองด้วยในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
คือดูไปก็เอาใจช่วยนะ
ครับ
เข้าใจเลยบางทีคนเราเนาะเจอเรื่องอะไรบางอย่างมาแล้วถูกสัมภาษณ์แบบเนี้ย
อืม
มันก็มีเหมือนกันที่
อืมมันจี้จุดนะ
จี้จุดแล้วก็เก็บน้ำตาไว้ไม่ไหว
ใช่เมื่อกี้เห็นมารีมองบนบ่อยมากเหมือนกันนะฮะคือ
เขาเขากลัวน้ำตาไหล
ใช่ ไม่ได้มองอะไรตรงนั้นนะฮะ แต่ว่าคือกลั้นน้ำตาแหละดูก็รู้เลย
ถูกต้องค่ะ ก็ส่งกำลังใจให้กับมารีด้วยรวมถึงคุณกันนภัทรเองด้วยนะคะ
ครับ
ขอให้เดินหน้าต่อไปได้ไวๆค่ะ
อ่ะ
ไปต่อที่นักร้องยุค เก้าสิบ คนนี้ดีกว่า คุณเจมส์เรืองศักดิ์ล่าสุดเห็นบอกว่า
ยอม ยอมเป็นคำอืมพอดีกว่า
<laughs> เห็นบอกว่ายอมรับนะว่าติดลูกสาวมากๆเลย
ฮะ
ไม่รู้เป็นเพราะว่าช่วงโควิดหรือเปล่านะคะ ที่เขาบอกว่าอยู่กับลูกสาวมากขึ้นก็บอก
โอ้ยลูกน่ารักขนาดนี้ติดเถอะพ่อ
ใช่ แล้วก็วิตกนะว่าห่วงลูกสาวมากเกินไปค่ะ
ฮะ
น้องเมดาคนนี้เองนะคะ ถึงขั้นต้องลดงานในวงการบันเทิงนะคะ เพื่อแบ่งเวลาทุ่มเทให้กับลูกสาววัย สี่ เดือนเลยทีเดียวขอโทษค่ะ
ครับ
ขวบ สี่ เดือนเลยทีเดียวนะคะสำหรับคุณพ่อสุดหล่อคนนี้นะคะ
ครับ
เจ้าตัวบอกว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ลูกนะคะกำลังเรียนรู้จดจำแล้วก็มีพัฒนาการแปลกใหม่อยู่ตลอด ตัวเองก็เลยอยากใช้เวลาอยู่กับน้องให้มากที่สุดนะคะ ประกอบกับส่วนตัวค่ะ มีความวิตกกังวลว่าลูกสาวเนี่ยจะติดกันเกินไปหรือเปล่า
อืม
คือใช่ไหมเวลาเด็กโตขึ้นเขาก็ต้องไปโรงเรียน แต่พออยู่บ้านมากอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะเกิดอาการผูกพันซึ่งถ้าต้องส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนในวันแรกเนี่ยแทนที่คุณแม่จะร้องไห้พี่เจมบอกว่าตัวเองร้องแน่นอนค่ะ
ครับ เออ ครับ
ไปอ่านงานวิจัยตัวหนึ่งก็บอกว่าเด็กตอนอายุ หนึ่งถึงสาม ขวบเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ไม่ให้เวลาเขาตอนเนี้ยหลังจากเนี้ยเขาอาจจะไม่อนุญาตให้เราให้เวลาเขาแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าเอาละเรายอมตรงนี้นะครับคุณแม่เขาบอกว่าปล่อยปล่อยบ้าง <laughs> เรียกว่าแทบจะย่าไม่ให้แตะแล้วตอนนี้ก็คือคือกังวลไปหมดแล้วว่าจะล้มไหมน่าจะคว่ำไหมโน่นนี่ไหมนะฮะโดยเฉพาะว่าหนึ่งกันยาเนี่ยเขาจะเขาจะเปิดเรียนแล้วแต่เป็นหลักสูตรที่แบบว่าเหมือนกับก่อนเตรียมอนุบาลอะไรเงี้ยแต่เป็นหลักสูตรเราก็เลยบอกคุณครูว่าเอางี้ มีแบบว่าให้ผู้ปกครองเข้าไปเรียนด้วยได้ไหม <laughs> พี่เจมส์ก็คิดในใจว่าครูก้อยไม่น่าจะร้องอ่ะพี่เจมส์นี่แหละ <laughs> น่าจะร้องและน่าจะกังวลมากอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคครับเราต้องต้องใจแข็งต้องใจแข็ง
นี่แหละนะคนข้างๆเราเนี่ยก็ดูไว้นะคะ
เออ ครับ
ถ้าเกิดมีลูกสาวอาจจะติดแบบพี่เจมส์นะคะ
ใช่
เพราะว่าน้องยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งผูกพัน
นี่พี่คิดแผนเอาไว้แล้วว่าพี่อ่ะตั้งใจว่าจะมาทำงานสัปดาห์ละสองวันพอ
<laughs> ได้ค่ะพี่อู
แล้วเดี๋ยวอีกสามวันอ่ะอยู่กับลูกดีไหมฮะ
พูดแล้วนะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นรายการเราสั้นแค่นี้เองนะครับอ่ะค่ำคืนนี้ติดตามกันด้วยนะสำหรับ
<laughs> ค่ะ
The Voice Kids นั่นเองนะครับเอ่อเขาเรียกว่าเป็นรอบสุดท้ายของการ battle กันแล้วนะฮะ คืนนี้ห้ามพลาดจริงๆสำหรับเอ่อรุ่นจิ๋วของเรานะฮะ แต่ว่าความสามารถไม่จิ๋วตามไปด้วยนะครับ ย้ำเวลาสักหน่อย
สองทุ่มสี่สิบห้าค่ะ
สองทุ่มสี่สิบห้าทางช่อง พีพี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก ของเรานะครับ
ใครที่เชียร์น้องๆคนไหนไว้นะคะ ก็เตรียมลุ้นเลยว่าน้องจะได้เป็นตัวแทนของแต่ละโค้ชหรือเปล่านะคะช่องของเราที่เดียวค่ะ
ครับผม อ่ะวันนี้หมดเวลาของอูเอมแล้วนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ Pop News Daily วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ